เดี๋ยว ตัวต่อไปครับกลับมาฝั่งดาวร้ายครับฝั่งดาวร้าย อักษรตัว งองูห้ามเดี๋ยวกลับหลัง
งองงอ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 งูรีบมาเข้าฟันหนูถ้างูได้ยินเสียง
เออ
ละละละเลื่อยเลื่อยมาเถอะเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน
ฝั่งพระเอกอักษรตัวกอไก่ หนึ่ง
ไก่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 
หากินง่ายใช่ปะ
ไก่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเครอบนี้เสมอ
กินง่ายโพด
เปลี่ยนตัวครับขอใหม่ทีมละสองคนมา เออทีมละสองคน
เดี๋ยวโบเดี๋ยวโบ
เออ เออทีมละสองคนเออมามาเลยเออ
มีบุตร
บาสเออเอา
อ่ะทีมหนูไม่ได้เน้นฉลาดค่ะรอบนี้
เออไปยังอ่ะ
เน้นไงก็เน้นเง่าค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญรอบนี้เอาแม่ทีมลงมาด้วยเออ
ใช่ละแม่
นี่ดิแม่ทีมมันเอาลงมาแม่เออแม่ทีมไปยืนหน้าแถวเลยเออที่แม่ทีมไปยืนหน้าแถวใส่กันเลย
จะเล่นอะไรปรึกษากูบ้าง
มึงรู้ไหมรายการกูมันเลี้ยว
ตายแล้ว
ตะไคร้มุก
แห้งพักผ่อนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไล่มาหอดบ้านตีสี่ ตื่นสองม่วงไปแต่งหน้าตายกูตายมือเหนียว
อีชุดดำก่อน รอบก่อนมึงว่าเขาไว้วางใดเกาะ ให้เอาอย่างมานำ
ฮะ
ให้เอาอย่างมานำมึงว่าเขาไว้วางใดนั่นแหม
อ่ะฉันกินปลาอยู่แล้วค่ะ
เออ
กินปลาก็เท่านั้นละค่ะ ฉันกินมาแล้วหมกสมองหมูค่ะ
เออ
ไม่ใช่เขาตัดออกพร้อมเพาะแล้วเหรอ
อาจารย์ อาจารย์บอลขอไม่แบบว่ารายการนั่นเนี่ยเอ็มออนมีอะไรอยากฝากบอกกับทีมพระเอกไหมครับ
ดูแลตัวเองให้มันดีก่อนก็แล้วกันนะคะ
เจ๊น้ำรถตู้ซิ่งมีอะไรอยากฝากทีมดาวร้ายไหมครับ
อยู่ให้มันถึงปิดวงนะมึงอ่ะ
หมายถึงกูหรือมึง
กู
เรามาประชันเกมการร้องเพลงตัวอักษรกันต่อนะครับเริ่มจากแม่ทีม ฝั่งพระเอก ด้วยตัวอักษร ย่อยักษ์หนึ่ง สอง สาม
โกงค่ะโกงค่ะ
ไม่ได้เออ
โกงค่ะ
ห้ามบอกเพลงกัน
ตัดสินเลยค่ะ
ไม่ได้คิดสิลอกอยู่แล้ว ยักษ์ใหญ่ไม่ได้ยักษ์เจ๊กเอียง
ฟังฟังเด้อ ห้ามบอกกันอย่าไปสองคนก็ไม่ให้บอกกันยืนคนเดียวมายืนเลยคนเดียวบ่ได้ยืนมาเอ็มออนขึ้นมาห้ามบอกกันห้ามอวยหลังห้ามมีเสียงทีมไหนมีเสียงปรับแพ้ทันทีเริ่มจาก มาทีมพระเอกบ้างเอาทีมพระเอกอีกรอบหนึ่งนะครับอักษรตัว ตัวออ่างครับ หนึ่ง สอง สาม
อา อาอา อา
ห้าให้ถึงสิบ
ไอ้คนจนประจำต้องคนปลดถีบ
หก
จะไปจีบอีน้องคนงาม พอมาถึงไอ้ก็เพิ่งเงินทำอีน้องคนงาม
กินยาเบาหวานแล้วบอ
โอ้เจ็บตาย
มาทางฝั่งดาวร้าย
โอ้ย สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านพักก็ได้ นำกุ้มนำเบิงกูเด้อ
อาทิตย์
มามาพร้อมกับตัวอักษร ได้แก่ตัวอักษร ขอไข่ หนึ่ง
ขันอายเบาๆคือสิบ่โทรมา
เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
กินเหล้า
ขันไอ้มันข้อควายเดี๋ยวเขาประท้วงนะข้อควายเขาประท้วงเด้ข้อควาย เออ เขาประท้วง
คนแต่งบอกกูแล้วว่าขอไข่
เอาเปลี่ยนตัวอักษรให้ก็ได้เอาเพื่อความยุติธรรมเออ อักษร
ต่อชดาสวมพันธ์
อักษรได้แก่ตัว
ไม่ยังบ้านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย ขอโทษนะคะที่มาช้ามัวแต่เสียดผมอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยว ไอ้คุณคุณคำนี้
มาจากกรุงเทพผลแม่เนาะ โอ้ตายเอาแค่กันแล้ว
อ่ะขอ
ขอโทษขอโทษนะคะ
ขอโทษ
ตัวจอจานจอจาน
เอาเอาแม่ก็เอาเลยวะ
โทษนะจ้า อันคันได้เป็นดาราแล้วหลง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 คือนักสีรถตี
จอจานจอจาน
ใจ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 
โอเคเนี่ยเนียนบอนี่
คอยอยู่ทีมไหนเนี่ย
ฟังมึงฟังไอเด้อ
โอ้ยมึงอยู่ทีมกูอีสัตว์
บอแมน
บ่แมน
ไอไออธิบายฟังสั้นๆแบบนี้มึงมึงสิเรียกเอา มึงสิดีหรือมึงสิซัว
วิ่อยากเป็นคนดีแล้วเนาะ
ดีแมงที่
เออ
อยู่ฟังกู
เออเออ
ฟังนั่นมันมีสองโตแล้ว
เออ
เออกูอยู่กับมึงก็ได้เอ้ย
เออ
มันอยู่น้ำแม่เกสรมันอยู่ฟังมูตู
เออเออ
ก่อนมันเสียใหญ่เฮียนมันอยู่น้ำกู
เออเออเออ
บอ
ไม่ยัง
ทีมโตโกงมึงกับสิมีวิน
เออ
มีเบส
เออ
นี่อยู่น้ำมึงเนี่ยอันนี้อยู่พี่
พี่เบสค่ะพี่พี่แม่ค่ะ
บังได้ละ
พอดีหนูคิดผิดมาโดยตลอดเลยค่ะ
ว่า
หนูหักอีแม่แห้งหนูอยากที่
บ่ได้ อันนั้นไม่ได้ล่ำเลียงช่วงนี้ไม่เป็นการประกวด เออ มามึงไม่ได้แล้วอยู่เนี่ยเมื่อกี้เขาประท้วงขอไข่บ่ได้ ขอเพลงไหมขอไข่นับหนึ่ง
เร็วๆ
ขอไข่นับสองเปลี่ยนเพลงไหม ขอไข่นับสาม
ขอเปลี่ยนคำถามค่ะ
บ่ได้ ฮอตสี่ขอไข่นับสี่
เอาบัดอีน้ำได้ร้องไหมคือได้เปลี่ยนตัวอักษรเอา
เปลี่ยนตัวมาอีกเดียว เอาโอเคเปลี่ยนให้ไหมก็ได้เอาสนะเอา ตัวมอม้านับหนึ่ง นับสอง
มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
เออ เออ
วันนี้จะไปไม่ลา
เออเออ
ปีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวง
โอเค
คนข้าง
อ่ารอบนี้ให้เสมอกัน
พอดีเสียงดีอยากโชว์นานๆนะคะ
โอเคมันง่ายไปแม่ทีมผ่านไปแล้ว รอบนี้ ให้เลือกเพลงร้องประกวดแข่งกันให้แม่ทีมเป็นผู้เรียกให้ลูกร้อง โดยสิมีเพลงให้เรียกทั้งหมดสิบห้าเพลง หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบห้าให้ฝั่ง
เลือกเลือกให้
พระเอกเลือกก่อน
เซอร์ไพรส์ทุกนาที
ดูทีวีสีช่องสาม
ฟังเด้อกติกาในรอบนี้ให้เปิดโทรศัพท์ลองน้ำใดแต่บ่ให้ลองซอยกัน เออให้เปิดโทรศัพท์ลองเบื้องเนื้อได้เออ
เลือกให้กันนี่บ่ค่ะ
แต่ว่าให้แม่ทีมเป็นผู้เลือกให้ลูกลองแล้วถ้าสิได้เพลงอีหยัง
เอาคือว่าเลือกให้กัน ให้ทีมนี้เลือกให้ทีมนั่น
บามาเลยเอาพร้อมแต่ว่าทีมนั้นร้องก่อนนะครับทีมพระเอกร้องก่อนแม่ทีมฝั่งดาวร้ายเลือกมีหมายเลขทั้งหมดสิบห้าเพลงหนึ่งถึงสิบห้าเลือกหมายเลขฝั่งดาวร้ายเลือกหมายเลข
เบอร์หยังเบอร์หยัง
เออเลือกหมายเลขอาจารย์ขอดนตรีนะ
อ่ะ สี่สี่ค่ะ
เลือกหมายเลขสี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หมายเลขสี่ฝั่งพระเอกที่จะได้ร้องได้แก่เพลง รักลาวบึงพลานชัยดนตรีมา ทางหลังเป็นหางเคียงเด้อเต้นมาเออ
เอาขอเสียงหนาหันได้เลย
เออ เออ
เฮ้เฮ้
เยี่ยม
ขอเสียงฟังทีมพระเอกนะคะ
เออ
โอ้ มาพบรักแรกเจอที่บึงพลานหัวใจฟุ้งซ่านแรกเจอก็แอบรักเขา เคียง เดินเล่นสองกันส่วนเราเมื่อบ่ายวันเสาร์ที่บึงเรานั้นมีงานนั่งชมป่าด้วยกันเมื่อยามแดดร้อนยังจะคอนถือตาโดยเป็นอาหาร
พี่พี่ค่ะ
ตาพี่ตาน้องเพิ่มมากันนาน
เอ้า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 
อีอย่างเออ
น้ำมาน้ำมือบ่มีค่ะท่อนนี้บ่มีค่ะ
ต้องใส่ความสามารถให้มันไปให้ได้ห้ามหยุดในการลอง
อุ้ยลองเพลงหึงหึงเมาก็ได้ตี
โอเคผ่านไปฟังนั่นเป็นผู้เรียกมา ฝั่งพระเอกเป็นคนเลือกให้ฝั่งดาวร้าย ผ่านไปแล้วนะครับหมายเลขสี่ออกไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือไหม
ค่ะ
เลือกมาเลยครับ
นี่
สิบห้าค่ะ
หมายเลขสิบห้าส่งใครครับทางนี้ส่งใคร
ค่ะ สิบห้าอ๋อเลือกตัวแสดงได้ด้วยเหรอคะ
ให้ให้แม่มันส่งเลย
ไม่ต้องครูเลือกเอง
เอามึงคิดเลือกกันเลย
เอาพระท่านได้หูซื้อเพลงอยู่เม
บอแล้วก็เลือกคนออกมาก่อนแล้วก็สิหูคือเพลงเนาะ
รายการนี้เฮี้ยเนาะกติกาเปลี่ยนตลอดเลย
กูบอกแล้วรายการกูไม่เหมือนใครหรอก
มาลูกมามาแข่งมั่นภาษาอีบีซื้อ
โอ้ยอย่ามากอดหมอนนอนหนาวเด้อ
เลือกเพลงเก่าอะไรแต่เว้ย
โอ้ มึงมาหยิบเถื่อคนแถะหมายเลขสิบห้า
ถือคนนี่หมายถึง
ได้แก่ผลงานเพลงสาวบางโพ
เลิศ
เปิดเนื้อกูไปสัวเอาเนื้อมาเร็ว
เต็มที่ลูกร้อนร้อน
เอาเนื้อมา ต้องระวัง อยู่บางโพโอ้ยก็ต่ำเลยบางโพก็จะกลับบางโพ
แล้วก็สิลองไปไปเอาเลย
อยู่บางโพก็จะกลับบางโพก็อยู่บางโพก็จะกลับบางโพ โอ้โอ้ โอ้โอ้คิดถึงบางโพ อยู่บางบ้านก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาสะดุดบางหินมันปวดเลยบางบางโพ
เออ
ไม่ไม่ไม่โกอยู่ว่าไม่ไม่ไม่โพไม่เหมือนบางโพไม่เหมือน อยู่บางนาเพื่อนลากันหมดอยู่บางมดก็ไปกันใหญ่อยู่บางรักไม่มีรักใครอยู่บางไหนก็เพื่อนบางโพ อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่อยู่บางพีก็เถียงกับแม่อยู่บางกรวยก็เลี้ยงคนแก่จะแยกคิดถึงบางโพ โอ้โอ้ โอ้โอ้คิดถึงบาง
โอเค รอบนี้เสมอครับเสมอ
อ่ะ นักร้องว่าเท่าไหร่ค่ะ
ยังอ่ะ
มาสวยคือเต้นคักแท้อยากมีความผิดสิ
กูอยากเพิ่มปัจจัยเงิน
โอ้ บ่ได้อยู่แล้ว ไล่ฟรี
ไล่พี่
ไปเมียตัวไป